สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมรถหล่อๆคันนี้ค่ะเป็นรถรุ่นขายดีนะคะ DBL XLT เกียร์ออโต้ค่ะราคา 900,000 กับ 2,000 บาทนะคะราคาตัวรถนะคะยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคันนี้ใส่ชุดเหล็กรอบคันเลยค่ะใส่120นะคะแล้วก็ยก3นิ้วหล่อขนาดไหนเดี๋ยวตามส้มมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะด้านหน้าเลยค่ะบนฝากระโปรงนะคะติดอะคริลิก Ranger นะคะคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะหล่อมากๆเลยนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้มีหลายสีเลยกระจังด้านหน้านะคะใส่ทรง Ranger Raptor ค่ะคำว่า Ford นะคะเป็นสีดำด้านแล้วก็เพิ่มไฟนะคะ LED 3 จุดแบบนี้นะคะเป็นสีส้มนะคะเท่ๆเลย ชุดนี้นะคะใส่ด้านหน้านะคะเป็นชุดเหล็ก Hamer นะคะโอบมาข้างตัวรถนะ ไฟเลี้ยวนะคะในตัวเลยไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาในตัวเลยนะคะ ห่วงลากจูงมาให้ครบเลยนะคะ2ห่วงนะคะ ตัวไฟหน้าค่ะก็ใส่เป็นไฟหน้า Mustang นะคะเป็นไฟ3 step แบบนี้เป็นแบบเต็มระบบเลยนะคะใส่ไฟตัววงแหวนด้วยแล้วก็ใส่ตัว Red Eye ลูกค้าสามารถเลือกได้ไฟวิ่ง Daytime ใส่ให้ครบเต็มระบบเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ช่วงล่างคันนี้เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะ ตัวนี้ชุด Hamer นะคะปกติตัวแผ่นด้านใต้ท้องเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำนะคะสมมุติถ้าลูกค้าชอบเป็นสีแดงก็สามารถสั่งให้เราทำเป็นสีแดงได้นะคะตัวแผ่นปิดนี้นะคะ แผ่นปิดใต้ท้องสีดำขาจับยึดจะเป็นสีแดงนะคะ ตัวโช้คคันนี้นะคะใส่เป็นโช้ค Profender นะคะ Monotube 2.0 ค่ะแล้วก็ปรับ strut ขึ้นไปนะคะแล้วก็ใส่ก้อนรองหัวโช้คด้วยนะคะ มีการใส่ตัวปีกนก คันนี้เรามีการใส่นะคะปีกนกปรับองศาให้กับคุณลูกค้านะคะเป็น ปีกนก Profender นะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองหัวโช้คเข้าไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะคะตัวล้อกันนะ ตัวล้อคันนี้นะคะใส่แม็กขนาด20นิ้วนะคะออฟเซ็ต -24 ค่ะหน้าแม็กก็จะผุบเข้าไปนะคะประมาณนี้เลย ส่วนยางก็ใส่เป็นยางโอตานิค่ะ ยางโอตานิ เป็น AT All Terrain นะคะซีรีส์ยาง 33 12.5 R20 ค่ะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะแล้วก็ตัวคิ้วล้อนะคะใส่คิ้วล้อขนาด6นิ้วนะคะเป็นแบบหมุดเงินค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะว่าชอบขนาดไซส์แบบไหน6นิ้ว9นิ้วตัวนี้จะเป็น6นิ้วแบบหมุดเงินค่ะใส่ครอบแก้มข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะเป็นครอบแก้มข้างสีดำตัวรถนะคะเป็นรุ่น XLT เครื่องยนต์ 2002 ค่ะ160แรงม้าแรงบิด385 นิวตันเมตรค่ะเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะกระจกข้างนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวจะมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราติดตั้งเพิ่มเติมก็จะมีราวหลังคากันสาดเบ้ารองมือจับนะคะบันไดข้างแล้วก็สติกเกอร์ข้างรถเนี่ยค่ะใส่เพิ่มให้ไปให้กับคุณลูกค้านะคะเดี๋ยวมาดูบันไดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer นะคะ รุ่นยอดฮิตเลยใส่กันเยอะมากนะคะ ก็ถอดบันไดเดิมออกค่ะ ส่วนสติกเกอร์ข้างรถเนี่ยก็สามารถจะเลือกลวดลายได้นะคะ ว่าเราชอบลวดลายแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นลายโคนแล้วก็เป็นคำว่า Ranger Wildtrak นะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ใส่เป็นตัวบาร์นะคะ ของบาร์เหล็ก Hamer พร้อมกับไฟเบรกด้านหลังค่ะ เวลาลูกค้าเบรกไฟก็จะขึ้นด้านบนค่ะ ส่วนด้านท้ายตัวรถใส่เป็นไฟนะคะทอรัส V5 หรือว่าปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ โคมจะเป็นสี smoke แบบนี้นะคะ ตอนนี้ส้มเปิดไฟฉุกเฉินอยู่หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ อันนี้เป็นรุ่น XLT จะมีโลโก้ XLT อยู่ด้านขวามือแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์คำว่า Ranger มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ สติกเกอร์ที่ลูกค้าสั่งทำเพิ่มก็จะมี ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ทางที่ดีคือทางตรงอันนี้ลูกค้าสั่ง แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่ทำเพิ่มเติมไปเนาะ เบ้ารองมือจับค่ะ สีดำนะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนให้กับตัวรถของเรานะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอเลย แล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ด้วยค่ะ กันชนด้านท้ายนะคะ ใส่กันชนท้ายเหล็กนะคะ Hamer Series นะคะ ของอันนี้คือเป็น Hamer MX Series 202 นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ มาให้ครบเลย เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย คันนี้เพิ่มตัวหัวบอลเข้าไปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานลากจูงก็สามารถสั่งเราได้เลยค่ะ ช่วงล่างปรับเปลี่ยนนะคะ ใส่โช้ค Profender Monotube 2.0 เข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ก้อนรองด้านหลังด้วยนะคะ สีน้ำเงินที่รองใต้แหนบนะคะ แล้วก็ตัวโช้คนะ อันนี้เปลี่ยนหมดเลย แล้วก็แชสซีนะคะ แชสซีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแชสซีชิ้นเดียวขึ้นรูป แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ กระบะท้ายก็จะลึกมากๆเลยนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงนะคะ 1.3 ตันนะคะ กระบะท้ายลึกถึง 511 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เดินตะเข็บได้นะคะ ด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ มีมัลติฟังก์ชันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น cruise control แล้วก็จำกัดความเร็ว สั่งงานด้วยเสียงหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน ระบบปฏิบัติการ Sync 3 นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ระบบแอร์นะคะ ก็มาให้ครบเลยนะคะ เกียร์ คันเกียร์ของเกียร์ออโต้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ภายในก็หรูหรานะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆ เบาะสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้สบายๆเลยนะคะ แผงข้างมาให้เป็นหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบไฟจะอยู่ด้านขวามือของพวงมาลัยทั้งหมดเลยค่ะ ไฟหน้าออโต้นะคะ หมุนมาขวาสุดแบบนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลยค่ะ เวลาฟ้ามืดฝนตกนะคะ ลงอุโมงค์ก็ติดให้หมดเลย ตัวนี้เป็นกุญแจนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ปลดล็อกล็อกรถนะไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ ค่ะท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องของ YouTube นะคะแล้วก็เพจของส้มจี๊ดด้วยนะคะถ้าอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0922599346 นะคะ ฝากรถคันสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ